อันนี้ก็จะเป็นความความงดงามของ ตลาด ที่ ติดกับพระตำหนักดอยตุง นะครับ เป็นเส้นทางที่ สำหรับ พี่น้องชนเผ่านะ โดยเฉพาะเผ่าอาข่า จะต้องใช้เส้นทางเส้นนี้ แต่นี่เป็นช่วงเทศกาลนะครับวันที่ วันนี้วันที่สี่นะครับ ตอนนี้ก็ลืมปิดไว้นะครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงราย ในฤดูหนาวนะครับ โซนนี้เป็นโซนของซุ้มร้านค้าของโดยส่วนใหญ่แล้วเป็น พี่น้องชนเผ่า จะเป็น พี่น้องอาข่านะส่วนใหญ่หรอ มีซุ้มอาหารมีโต๊ะทานนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นสวนดอกไม้ ของสมเด็จย่านะครับหรือเขาเรียกว่า สวนดอก ที่พระตำหนักดอยตุง เห็นไหมด้านซ้ายมือครับ ด้านซ้ายมือ ก็จะเป็น สวนดอกไม้ ที่สวยงามมากนะเมื่อกี้ผมก็ลงไปถ่ายภาพมาแล้ว เราดูชมบรรยากาศของ ที่นี่อากาศเย็นสบายเพราะเป็นเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่ อ้าวภูเขาบังแสงแดดไว้ให้ ตัวอยู่ปุ่นร้อนนะ ก็จะ
นะ หันลูกก่อนนะ
อืม อ้าววันนี้เริ่มสายๆมาหน่อยเริ่มมี ผู้คนนะครับ ที่เข้ามา ท่องเที่ยวแล้วก็ ซื้อของที่ระลึกซื้ออาหารแปลกๆ ที่จะมาทาน ซึ่งโต๊ะทานก็จะอยู่ด้านหน้า ด้านซ้ายมือก็คือเป็นสวนดอกไม้ ฤดูหนาว สวยมากครับสวยมาก นี่คือดูด้านซ้ายมือครับ มันเป็นบรรยากาศของสวนดอกไม้ ด้านหลังฉากก็เป็นภูเขานะครับค่อนข้างที่จะสวยงาม อันนี้ก็เป็นถนนทั้งสายนะครับด้านขวามือก็จะเป็นร้านค้า อาหารการกิน ของหวานของคาว แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นโต๊ะ สำหรับนั่งทานได้ ทุกคนก็เริ่มมานะครับสายๆละคงจะไปเที่ยวมากันมาหลายที่นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องๆที่ทำการแสดงที่ผ่านมานะครับจนก็จะมีการแสดงหลายชุด มันเป็นร้านค้านะครับ คนเริ่มมาแล้วครับ เพราะอันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันเสาร์ก็ส่วนใหญ่ก็จะหยุดงาน แต่บางท่านก็อาจไม่ได้หยุด แต่สำหรับผู้ที่มาจากต่างจังหวัด ถ้าหยุดยาว ก็จะอดไม่ได้ที่จะมาแวะสถานที่แห่งนี้นะครับ สถานที่สวยงามมาก ด้านหน้าอีกหน่อยก็คือที่ลานแสดงนะครับ พี่น้องชนเผ่าโดยเฉพาะชนเผ่าอาข่ามีเยอะที่สุดนะครับในในโซนนี้หรือในบริเวณนี้ เมื่อ วัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาผมเองก็ไม่ได้มีโอกาสมานะ ถามไม่ทราบดูเขาบอกว่าแน่นเอี้ยนะครับคนแน่นเอี้ย นี่วันที่วันเสาร์ที่ห้าละสี่วันเสาร์ที่สี่แล้ว มีร้านค้าก็ตกแต่งสวยงามอาหารน่าทานของที่ระลึก สวยงามมากครับ มีน้ำผึ้งป่ามีอะไรด้วย มาสิ้นสุดตรงนี้ ด้านโน้นก็เป็นอาคาร สำหรับรับประทานอาหารนะครับ ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ทักพักพักเที่ยงนะครับ การแสดงปกติจะแสดงติดต่อกันแต่ละชุดแต่ละชุด ก็ คงจะหยุดการแสดงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นช่วงช่วงที่รับประทานอาหารพักเที่ยง นี่คือบรรยากาศแบบ คร่าวๆนะครับ ตรงนี้ มันเป็นสถานที่แสดงครับ เราจะเห็นเครื่องดนตรี แล้วก็อะไรนะครับ เรื่องนี้ตุงนะตุง ภาษาเหนือเรียกว่าตุงแต่ภาษาไทยเรียกว่าธงสีเหลืองๆเยอะๆนะครับ นี่ผู้คนก็ เข้ามาเยอะ เริ่มเยอะขึ้นแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงสายแล้ว วันนี้น่าจะมีทั้งวันนะครับ การแสดงแต่ละชุด นี่คือเวทีช่วงนี้เป็นเที่ยงช่วงเวลาที่พักเที่ยง มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ
ไม่มีไม่มีมันจะมีแค่ ที่จัด งานสีสันเท่านั้นครับ
สภาพโดยรอบ มาทีนี้อุปกรณ์แสดงของ พี่น้องชนเผ่าอาข่าต้นไม้ที่สวยงามมาก นี่แหละครับคือลานแสดง อาจจะย้อนแสงนิดนึง แต่ตรงนี้เป็นลานแสดงก็จะแสดงหลายชุด ทั้งวันครับวันนี้ทั้งวัน อาจจะรวมถึงพรุ่งนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ผู้คนก็
ประกาศค่ะ
มาเรื่อยๆ
ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับท่านเจ้าของรถกระบะอีซูซุสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบใบไม้สอฤาษีสี่หกหนึ่งเจ็ดเชียงราย
ความสวยงาม
ขอให้ท่านกลับไปที่รถของท่านเวลานี้ด้วยนะคะ เนื่องจากรถของท่านลืมใส่เบรกมือตอนนี้รถของท่านไหลนะคะ ประกาศค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงท่านเจ้าของรถกระบะอีซูซุสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบใบไม้สอฤาษีสี่หกหนึ่งเจ็ดเชียงราย ขอให้ท่านกลับไปที่รถของท่านด่วนด้วยนะคะในเวลานี้นะคะ เนื่องจากท่านลืมใส่เบรกมือรถของท่านไหลนะคะ
สวยงามมากครับ นะครับนี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อจะชมความสวยงามของ พระตำหนักดอยตุง จังหวัดเชียงรายนะครับ ดูเลย ครับ ก็ขอยุติแค่นี้นะครับ